แล้วก็มาดูหาง เห็นไหมคะเหรียญไม่แท้เนี่ยปลายหางเส้นกลางอะนะคะ เส้นกลางสุดเลยปลายหางเส้นกลางสุดเลยเขาจะคดเนี่ยค่ะคดนิดนึง จุดแรกที่ดูนะคะปลายหางคด แล้วก็ ความคมชัดเห็นไหมคะปั๊มเหมือนเหมือนลอยอ่ะปั๊มไม่ติดคอขาดเอวขาด เนี่ยค่ะเหมือนแบบปั๊มไม่ติดอ่ะ แล้วก็ผิวก็ไม่เรียบตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะดูเลขห้ากับเลขห้านี่สิให้ดูชัดๆเลยสองเหรียญ ดูตัวหนังสือ เห็นไหมคะอันนี้เขาคมชัดเหมือนเหมือนที่เราแหลมเหลาปากกาแหลมแหลมไอ้เราดินสอแหลมแหลมฮะตัวหนังสือคมชัดอันนี้เขาเป็นปืดเป็นแบบเหมือนปากกาเหมือนดินสอทู่ๆอะเนาะเขียนเดี๋ยวดูสิดูลวดลายทุกสิ่งอย่างจะไม่เหมือนองค์ครุฑเห็นไหมคะองค์ครุฑก็คนละเรื่องกันเลยนี่นี่อันนี้ก็ไม่ชัดอันนี้เขาชัด เขาชัดเด่นเป็นสง่ามาสองเหรียญก็พอดูเหรียญอื่นแล้วสับสน เหรียญบนคือไม่แท้เหรียญล่างคือแท้นะคะ เหรียญแท้ เนื้อขาว เป็นนิกเกิลเหรียญไม่แท้เนื้อเหลือง ความคมชัดของครุฑรายละเอียดต่างๆลวดลายจะเห็นชัดเจนอันนี้จะไม่เห็นไม่มีลายอะไรเลยคอขาดเอวลอยอันนี้จะเห็นคอเห็นลายเห็นเอวเห็นหน้ามีหน้าอันนี้ไม่มีหน้านะคะแล้วก็ตัวหนังสือเห็นไหมคะ อันนี้ตัวหนังสือแบบ เลอะอะค่ะเลอะเลือนตัวหนังสือเลือนเห็นไหมคะเนี่ยลายนี่ก็เลือนเนี่ยเนี่ยลายดูสิคนละเรื่องกันเลยเนาะต้องต้องเช็คความสังเกตนะคะ เห็นไหมดูคำว่าบาทอย่างเดียวก็ได้เนี่ยเลขห้าเลขห้าเนี่ยห้าบาทเนี่ยเลขห้าห้าบาท เนี่ย เห็นไหมคะเขาต่างกันเยอะอะค่ะเอ่อเหรียญแท้กับไม่แท้นะคะดูไม่ยากอะค่ะ ดูไม่ยากนะคะแต่ถ้าดูเหรียญเดียวก็อาจจะงงๆนิดนึง แต่ถ้าดูเทียบกันอย่างเงี้ยจะเข้าใจเลยนะคะ เหรียญแท้ป้านารับซื้อสามสิบบาทเหรียญไม่แท้ป้านาให้ราคาที่สิบบาทนะคะเหรียญไม่แท้รับสิบบาทให้สิบบาทคือที่รับสิบบาทเพราะว่ามีคนมาสั่งไว้นะคะเอ่อที่เขาไปทำวัตถุมงคลเขาต้องการครุฑที่จะไปทำวัตถุมงคล นะคะเขาเขาบอกเขา ซื้อสิบบาทป้านาก็รับให้สิบบาทรับส่งเขาอะค่ะป้านาไม่ขายถ้าขายป้านาเอานี้มาขายนะคะ เอาเหรียญแท้มาขาย เดี๋ยวนี้พอขายนี่คนทุกคนเขารู้หมดแหละ ว่าเป็นเหรียญไม่แท้แต่ถ้าบางคนเขาอยากได้ที่จะเหรียญถูกๆเอาไปไว้ดูไว้ไปศึกษาว่าแบบไหนแท้ไม่แท้ก็ป้านาก็แบ่งให้ก็มีค่ะแต่ป้านาก็บอกเลยว่าไม่แท้นะ เหรียญปลอมนะดูยังไงไงดูวิธีการนี้เอาไปเทียบดูแบบเนี้ยค่ะนั่นแหละค่ะก็ก็ได้ป้านาก็ขายให้ขายไปเอาไปเอาไป ไว้เปรียบเทียบดู ว่าแท้ดูยังไงปลอมดูยังไงนะคะ